เดือนนี้เดือนอะไร ทำไมถึงทำกันได้ถึงเพียงนี้ ตั้งแต่ครบรอบวัน หกสองเจ็ด ที่ผ่านมา เสิร์ฟแรกก็ปล่อยคลิปเบื้องหลังปรมาจารย์ลัทธิมารที่เซียวจ้านและอี้ป๋อจับมือกัน ในซีรีส์มีฉากนี้ไหม ฉันจำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวต้องวนกลับไปดูอีกสักรอบแล้วล่ะ แล้วยังมีคลิปใหม่ เซียวจ้านกับอี้ป๋อเต้นสลับกันไปมา ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่คือต้องรอครบ หก ปีใช่ไหมถึงปล่อยออกมา ปีหน้าต้องมีคลิปใหม่อีกแน่ๆ ไหนจะวันครบรอบที่อีป๋อร้องตะโกนบอกรักกลางป่ากลางเขา ท่ามกลางธารกำนัน อีป๋อร้องตะโกนเสียงดังๆ ชัดๆไปว่า
好，来，
干哥，弟弟爱你。
小月饼上去了，走开了，走开了。
干哥，弟弟爱你。
มาต่อกันที่เสิร์ฟสอง พอกลับจากอเมริกาแอบซุ่มทำหล่อเพื่อไปงานชาแนลที่ปารีส พอปรากฏตัวก็หล่อสมกับที่ซุ่มหันละคุณขา โอ้ย เทพเจ้ามันจุติก็มีปาน สาวๆวูบ แม่แม่จีเป็นลม หนุ่มๆอึ้งไปตามๆกัน ใครจะไปคิดว่าจะหล่อปานนี้ หล่อยังหาที่เปรียบไม่ได้ ไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว แถมการแต่งตัวก็ดูดีมีสไตล์ สวมแจ็คเก็ตทวิสสีดำ ปักเลื่อมลุคที่ สามสิบสาม จับคู่กับเข็มขัดและรองเท้าหนังสีดำ พร้อมเครื่องประดับระดับ high jewelry จากคอลเลกชัน Coco Crush เอาเข้าไป แบรนด์ก็ ship เก่งใช่ย่อยนะเออ สามสิบสาม ก็มา เอาสิ แม้อีป๋อจะอยู่ปารีสใช่ว่าระยะทางหลายดันไมล์จะมาขวางความหวานของเขาได้นะ โบก เสิร์ฟภาพมาว่าไปพบเพื่อนเก่า ขับมอไซค์เล่นสเก็ตบอร์ด แต่มือที่กำลังกดลิฟต์นั้น โฟกัสนาฬิกานะพวกเธอ ทั้งใส่แหวนนิ้วกลางข้างซ้าย แถมยังตั้งเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที หรือจะอ่านหนึ่งนาฬิกายี่สิบสามนาที ก็เหมือนกันไหมอะ เอา ship อีกแล้ว ฉันเขินแทนไม่ไหวแล้วนะ อะไร จบงานยังไม่พอ เสิร์ฟต่อจะรออะไรล่ะคะอีป๋อ โพสต์ ไอ จี งานแฟชั่นชาแนลเพื่อขอบคุณแบรนด์ที่เชิญไปชมแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ แต่ที่เราแม่แม่ตุยเรียบ คือชุดเจ้าสาวจ้า อะไรคะอีป๋อ คุณจะสื่อถึงใคร จะขอใครแต่งงาน พูดมาให้ชัดเจน เดี๋ยวฉันจะตัดชุดรอ ฝั่งเซียวจ้านเองก็ออกมาโพสต์คลิปในวันเดียวกันถึงสองคลิป คลิปทำท่าโอเค รู้เรื่อง ตกลง พร้อมใส่เอฟเฟกต์หนวดเขากวนๆฮ่าฮ่าคลิปที่สองก็ยังทำท่าโอเค แถมใส่ข้อความว่า ผมเป็นเจ้าพ่อเอฟเฟกต์งั้นเหรอ ตลกเหรอ ตลกแก้เขินมากกว่าแน่ๆ เท่านั้นยังไม่พอ อะ มาต่อกันด้วยกล้อง กล้องท้อสุดหรู เอ๊ะ แต่ดูคุ้นๆนะว่าไหม เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน นี่ไง ว่าแล้ว อันเดียวกันไหม ใช่ละใช่เธอ เสิร์ฟสามารถติดติดๆครับเสี่ยวจ้านไปไลฟ์กับทางแบรนด์ครีมกันแดดย้วยใส่ ล่าสุดก็หล่อเหลาเอาการ แต่ตลอดรายการคงไม่มีอะไรเด่นไปกว่า เชือกผูกรองเท้า อะไรจะบังเอิญอีกแล้ว วิธีผูกเชือกรองเท้า ดูเอาเองกันแล้วกัน ชัดไหม ชัดเถอะนะขนาดนี้แล้ว ถ้าชัดไม่พอป่ะ ดูต่อ หลังเซียวจ้านเปลี่ยนชื่อมาก็ป้ายยาแรงทันที โพสต์แรกไปทำงาน เลิกงาน สาวกเต่าเกือบน้ำชาพุ่ง ปาด กางเกงสีดำ แถบข้างสีขาว คุ้นๆนะว่าไหม อะไรจะบังเอิญอีกแล้ว บังเอิญคล้ายกับที่อีปอเคยใส่ ถึงจะเป็นคนละแบรนด์ แต่สไตล์นี้คล้ายกันเลย ชัดไหม ยังไม่ชัดอีกเหรอ เสิร์ฟต่อ ปะมาดูแบรนด์ shipper ที่แชร์ทูล่าสุด Button Joy ส่งคลิปเปิดตัว product ใหม่พี
Hello，大家好，我是墩墩品牌全球代言人王一博。
พีเอสยู หนึ่งศูนย์หก ล่าสุดปลอดภัยไร้กังวล
酷暑炎热，记得要多多补水。给大家分享我最近在使用的P B S U 幺零六冰墩，
จ้ะ ไม่กังวลเลยดูเสื้อ อีป๋อสิ ไร้กังวลจริงๆล่ะ
墩身材质升级采用P B S U 幺零六黄金级材质，
นี่มันอะไร จะบอกว่าตู้เสื้อผ้าเดียวกันงี้ อ่ะโอเคเชื่อแล้วจ้า
不仅耐冷耐热，可放心装入开水。
ตกเย็นวันเดียวกัน สตูดิโอเซียวจ้านดูโพสต์บ้าง และเวลาที่โพสต์ สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาที โอ้โห ฉันโดนป้ายยาแรงอีกแล้ว เธอขายยาดมด่วน ลงภาพ สิบเอ็ด ภาพ แต่ภาพที่ แปด สีเขียวเด่นเกินไปไหม พี่จานชอบสีแดงไม่ใช่หรอ สีแดงอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ไง ในปารีสดื่มกาแฟชิวๆพร้อมสีแดง แดงพอไหม นี่ยังมีไฟเม็ดนี้ ตรงนี้ อะไร บ้าบอ ฉันเขิน นี่ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ชอบคลิปแนวนี้ไหม ถ้าชอบกดใจคอมเมนต์แชร์กันเยอะๆนะ ไว้จะมาเมาส์มอยใหม่ วันนี้พอก่อนฉันเจ็บคอ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย